สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนกลับมาพ้อกับผมว่าหน่อยคือเก่าเหมือนเดิมทางช่องอาหารการกินของเราครับ กลับมาพ้อกันจั่งซี้ก็มีเมนูแซ่บๆบ้านเราคือเก่าครับ มื้อนี้ว่าสิตำมาม่าพี่น้อง นี่ครับมาม่าลวกห่อเดียวก้อนเดียวครับ แล้วก็มีหมูนุ่มนะครับ หมูหมักครับพี่น้อง แล้วก็ที่ นี่ ผักบุ้งลวก มีหน่อไม้ต้ม แล้วก็หมูยอครับ เอาเว้าหลายยายห่างพี่น้องมาเริ่มเฮ็ดกันเลยครับ ก่อนอื่นก็นี่ครับ กระเทียมกับพริกลงตำเลย มื้อนี้บ่ได้ใส่พริกแห้งเด้อพี่น้อง บ่ได้ใส่พริกแห้ง ใส่ผงชูรสกันพริกกระโดดครับ ซอยได้อยู่เด้อพี่น้อง ต่อไปครับ เขือเทศ เขือเคี่ยบ้านเฮาครับ นาวครับ น้ำมะขามเปียก เน้นรสจัดจักหน่อยพี่น้อง ออกเปรี้ยวๆจักหน่อยครับ น้ำปลาร้าครับ ปลาร้าตลาดพี่น้อง น้ำตาลครับ น้ำตาลทรายพี่น้อง บ่ได้ใส่น้ำตาลปี๊บครับ ผักชีไปเรื่อยครับ มาม่าครับ มาม่าคลุกน้ำก่อนพี่น้อง หมูบด หมูยอ เดี๋ยวตำกันพี่น้อง ครกมันหน่อยครับ ผักบุ้งลวกกับอันนี้ เกี่ยมเข้ากันพี่น้อง แซ่บๆ คือเก่าครับ โอ้ พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ครับ หน้าตาสวยงามครับ กินขนาดพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแค่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนจากกันมื้อนี้ก็ขอฝากไว้จักหน่อยพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อสิได้บ่พลาดนะครับ ครับ บ่มีหยังหลาย มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ